สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา present ตัวหัวเบอร์ 5 แบบก้านเสียบกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่ ต่อง่ายมากนะครับ เราสามารถใช้ตัวข้อต่อ นะครับ พร้อมสายสีขาวแล้วก็ข้อต่อสีขาวนี้ได้เลยนะครับ ต่อได้สูงสุดถึง 50 หัวแบบยังแรงๆอยู่เลยนะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าแรงดันจะ ค่อยๆต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าน่าจะได้ถึง 70 หัวสบายๆเลยนะครับ ตอนนี้เราต่อที่ 50 หัวนะครับ หมอกที่ฟุ้งมากนะครับ เป็นหัวเบอร์ 5 นะครับ ซึ่งไม่ละเอียดเกินไปแล้วก็ไม่หยาบเกินไปนะครับ ประหยัดน้ำประหยัดยานะครับ เหมาะสำหรับงานลดกลิ่นลดฝุ่น นะครับ เหมาะสำหรับงานลดกลิ่นลดฝุ่นนะครับ ใช้ได้จำนวนหัวถึง 50 หัวนะครับ โดยการต่อนี่ง่ายมากนะครับ เราต่อนะครับมาที่สายเมนนะครับ จากสายเมนก็แยกออกไปเมนละ 25 หัวได้นะครับ รวม 50 หัวเนี่ยต่อแบบสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของตัวปั๊มนะครับ ว่าการทำงานที่ 50 หัวเนี่ยทำยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะลองปิดนะครับ ให้เหลือ 40 หัวนะครับ ความแรงนะครับ แล้วก็เกจ pressure เนี่ยนะครับ ขึ้นมาถึง 8 บาร์เลยนะครับ ขนาดเราเปิดที่ 40 หัวนะครับ pressure ขึ้นมาถึง 8 บาร์นะครับ ถ้าเรา drop ลงมานะครับ เหลือ 30 หัวนะครับ pressure จะต้องแรงขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ 8 บาร์กว่าแล้วครับ 8 บาร์กว่าแล้วนะครับ แล้วเราปิด เหลือที่ 20 หัวนะครับ 20 หัวในความแรงแบบ พรีเมียมเลยนะครับ แบบหมอกฟุ้งมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาที่ 8.5 นะครับ โดยใช้เป็น super pump นะครับ super pump ที่เราแปลงข้อต่อไว้ให้ท่านเรียบร้อยนะครับ มีขาดูดนะครับ โดยใช้สายพ่นยาสามารถผสมกับสายเคมีนะครับ ในเรื่องของการลดกลิ่นได้อย่างสบายนะครับ ประหยัดน้ำด้วยนะครับ ใครที่ต้องการลดกลิ่นนะครับสำหรับฟาร์มอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ สามารถต่อได้ถึง 50 หัวโดยง่ายมากนะครับ เรามีสายดูดให้ท่านเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายต่อออกนะครับ เราแปลงข้อต่อเพื่อเข้าสู่สายเมนแล้วก็เข้าสู่สายในลายต่างๆนะครับ เปิดได้สูงสุดถึง 50 หัวพ่นนะครับ อย่างที่เราถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้เราเปิด 50 หัวพ่นนะครับ แรงดันก็ยังอยู่ที่ 7 บาร์กว่านะครับ 7 บาร์นะครับ ซึ่งก็ยังถือว่าแรงมากๆนะครับ ตัวหมอกเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ละเอียดเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับพวกอุตสาหกรรมนะครับ ฟาร์มสัตว์ฟาร์มไก่ที่ต้องการ ลดกลิ่นนะครับโรงเรือนฟาร์มหมูต่างๆนะครับ หรือจะเป็นงานลดฝุ่นสำหรับงาน โรงโม่ นะครับโรง บำบัดกลิ่นขยะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายๆ โดยเรานะครับ ผสมสารเคมีลงในภาชนะนะครับ แล้วก็หย่อนสายดูดจากตัวปั๊มลงไปได้เลยนะครับ ตัวปั๊มสามารถทำงานได้นะครับ ไม่ว่าจะต่อจากแบตเตอรี่นะครับ ตัวปั๊มกินไฟ 100 วัตต์นะครับ หรือว่า 8 แอมป์ใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ จะเป็นแบตมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แต่ว่าอาจจะ ใช้ได้จำนวนชั่วโมงเนี่ยอาจจะได้น้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นแบต รถเก๋งเนี่ยกำลังดีนะครับ ประมาณสัก 4-5 แอมป์กำลังสวยนะครับ หรือว่าจะใช้กับพวก switching นะครับ หรือจะเอา switching ไปต่อกับพวกอินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แบบนี้นะครับสำหรับท่านที่มีโซลาร์เซลล์อยู่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยเราต่อเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงออกมาเป็น 220 โวลต์เข้าเป็น switching ขนาด 18 แอมป์นะครับ แล้วลงมาที่ปั๊มนะครับ ปั๊มดูดน้ำแล้วก็ส่งขึ้นไปที่ตัวหัวพ่นนะครับ ตัวหัวนะครับเป็นหัวเบอร์ 5 นะครับ ตัวปั๊มตัวนี้สามารถอัดหัวเบอร์ 5 ได้นะครับ แต่ว่าอัดหัวเบอร์ 1 เบอร์ 2 ได้ไม่ดีนะครับ ต้องอัดหัวเบอร์ 5 เท่านั้นนะครับ
fogeasy.